เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริญ
ครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้องที่รักทุกคนนะครับผมสงกรานต์จิตสุทธิปากรครับอาทิตย์ที่แล้ว มีภารกิจไปกรุงเทพแต่เช้าเลยนะครับก็เลย มาที่รายการไม่ได้นะครับอาทิตย์นี้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เผลอแป๊บเดียวนะครับวันนี้ก็ เกือบจะเข้ากลางเดือนของมีนาอีกแล้วนะครับอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะเข้า เทศกาลสำคัญของ คนไทยนะครับคือเทศกาลวันสงกรานต์ ซึ่งก็เป็นชื่อเดียวกับชื่อผมนี่แหละครับ เพราะว่าเป็นถือว่าเป็นวันปีใหม่ของคนไทยนะครับก็เราก็ฉลองกันมาเรื่อยนะครับตั้งแต่หนึ่งมกรามานะครับ มาเจอสิบสี่กุมภาบ้างมาเจอตรุษจีนคนจีนบ้างนะครับตอนนี้ก็จะเหลือของคนไทย ก็เป็นวันที่สิบสี่นี้เอ้ยสิบสามเมษายนที่จะถึงเนี่ยครับ ครับอันนั้นก็เป็นเรื่องนึงนะครับที่ อยากจะ มาเกริ่นให้ทราบนะครับเพราะว่า สงกรานต์ปีนี้เนี่ยดูท่าทางจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่า ผมมีโอกาสไปร่วมงาน ช่วงนี้นะครับปกติเนี่ย งานบวช แล้วก็งานแต่งก็จะเยอะนะครับ แต่แปลกก็คือปีนี้เนี่ยงานดำก็เยอะขึ้นด้วยครับก็เลย แปลกๆว่าหลายคนอาจจะรอกันแล้วก็บรรยากาศหดหู่นะครับเพราะว่า รอเงินข้าวแล้วไม่ได้บ้างนะครับก็บางคนก็รอไม่ไหวนะครับก็เสียชีวิตกันไปนะครับสำหรับงานเมื่อวานนี้เนี่ย สำหรับปีนี้นะครับวันที่แปดกับวันที่เก้าเนี่ยครับก็คือเมื่อวานกับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีที่สุด หมอดูเกือบทุกสำนักนะครับ ก็จะบอกให้จัดงานกันสองวันนี้ครับ เมื่อวานนี้ผมก็ไปอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า งานนะครับวันนี้ก็ มีคิวอยู่ตั้งแต่เช้าเนี่ยครับหลังจากจัดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่นะครับผู้ใหญ่ที่วัดไซนะครับ เสร็จจากนั้นก็จะไปงาน แต่งงานที่ พี่สาวนะครับที่อยู่ที่ศูนย์ท่ารถนครสวรรค์ของเราเนี่ยนะครับอยู่ติดกับสำนักงานพรรคผมเลย แล้วก็ช่วงสาย ก็จะไปอีกสองงานนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะไปงาน เย็นอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง งานที่มีที่รู้อยู่แล้วตอนนี้ก็งานหนึ่งนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ห้าหกงานนะครับ แต่ก็ยังสู้กำนันบางคนไม่ได้นะครับ ที่ทราบมากำนันวัฒนาจันทรนี่บอก วันเดียวได้ซองไปสิบกว่างาน สรุปว่าอดีตสสนี่ได้งานน้อยกว่ากำนันอีกนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับซึ่ง ผมมาเล่าให้ฟังเกริ่นๆก่อนนะครับจริงๆแล้ว มีเรื่องหลายเรื่องนะครับที่อยากจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองที่ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะจบอย่างไรเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมอาจจะสรุปให้ฟังนิดนึงนะครับแต่วันนี้อยากจะมาพูดอยู่สองเรื่องใหญ่ๆซึ่งคิดว่า เป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ เรื่องแรกก็คือประสบการณ์ก่อนนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่แหละครับ ผมอยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็ มีงานก็กลับมานครสวรรค์นะครับ ตอนแรกว่าจะไม่กลับมานครสวรรค์แล้วก็เผอิญว่ารู้สึกว่าเอ๊ะ มันน่าจะ มันรู้สึกว่าอยากจะกลับนครสวรรค์นะครับแล้วก็มีท่านหนึ่งชวนให้มางาน งานศพนะครับก็บอกว่าให้มาเป็นประธานผมก็กลับมานะครับ แล้วก็เสร็จจากงานแล้วประมาณสามโมงกว่าสี่โมงผมก็เข้าบ้านปกติ ก็มีเบอร์โทรศัพท์ เพื่อนรุ่นน้องนะครับ อบตแมนนะครับที่หมู่เจ็ดวัดไซเนี่ยครับ ก็โทรมาแจ้งบอกว่าเนี่ย ครูวิเชียรศรีทับทิมเนี่ยครับซึ่งเป็นครูเก่าของผมนะครับที่โรงเรียนโชติระวีนครสวรรค์เนี่ย ไม่สบายมากเลยตอนนี้นอนอยู่ที่สปลอยู่ศูนย์ประชารักษ์ ก็ ลำบากเป็นโรค อะไรผมก็ไม่ทราบนะครับแต่รู้ว่าลำบากผมก็เลย ได้ยินข่าวอย่างนั้นก็ นั่งมอเตอร์ไซค์จากที่บ้านนะครับเพราะว่าเกรงว่าถ้าเอารถเก๋งไปเนี่ยหาที่จอดก็จะลำบาก ก็ไปเจอคุณหมอวิวัฒน์นะครับ ขอคอวุฒินันท์นะครับซึ่งท่านรู้จักผม เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วก็เรียนท่านท่านก็ให้ความกรุณานะครับ พาขึ้นไปเยี่ยมคนไข้ที่ชั้นห้า ไปพบคุณครูอาจารย์วิเชียรผมเนี่ยแหละครับ ปรากฏว่ายังคุยได้นะครับ แต่พอสอบถามพยาบาลแล้วเนี่ย อาการก็น่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่า ปรากฏว่าเส้นหัวใจเนี่ย ตีบไปสามเส้นนะครับแล้วก็ มีอาการมาสองวันแล้วนะครับซึ่งถ้าไม่ได้คุณหมอมาช่วยทำบอลลูนเนี่ยครับ ก็โอกาสรอดก็น้อยครับแล้วก็ ทางญาติญาตินี่ก็บอกว่าจะส่งกรุงเทพแต่ทางกรุงเทพก็ห้ามไว้ครับบอกว่า ถ้าจะไปกรุงเทพได้ต้องเจอหมอทำใบบอลลูนก่อนนะครับเผอิญติดต่อไป ที่นครสวรรค์เราเนี่ยครับ มีหมอที่สามารถจะทำบอลลูนได้เนี่ยบอลลูนก็คือไปทำให้เส้นเลือดหัวใจที่ตีบครับให้มันกลับมาเหมือนเดิม ถ้าเปรียบเทียบเหมือนท่อยางเนี่ยครับเวลาตรงไหนมันตีบเราก็ไปบีบๆให้มันคลายออกมาให้เลือดมันวิ่งได้นะครับ ก็มีชื่อคุณหมอผมจำไม่แม่นนะครับถ้าผมพูดผิดต้องขอโทษด้วยกีรตินะครับ มีท่านเดียวนะครับก็เผอิญว่าท่านวันนั้นท่าน ไม่ได้ ไม่ได้ทำงานนะครับเป็นวันหยุดนะครับก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วก็ ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลศรีสวรรค์ก็เลย ก็เลยไม่ไม่พร้อมที่จะทำงานผมเองนั้นก็ไม่รู้จะทำไงครับก็ประสานไปยังคุณหมอสมยศนะครับซึ่งเป็นสธของที่นครสวรรค์นี่แหละครับคุณหมอท่านรู้จักคุณหมอชวลิต ซึ่งคุณหมอชวลิตเป็นเจ้าของโรงพยาบาลศรีสวรรค์ครับก็นำเรียนท่านบอกว่า คุณหมอช่วยหน่อยเถอะเพราะว่าเป็นครูเก่าของผมนะครับถ้าเกิดไม่ช่วยเนี่ยสงสัยจะ รอดยากแน่ๆเลยเพราะว่าเจ็บมากนะครับ แล้วคุณหมอก็เลยให้เบอร์ของ คุณหมอกีรติซึ่งเป็นคนที่ทำบอลลูนได้อยู่คนเดียวในนครสวรรค์ณเวลานั้นนะครับผมก็นำเรียนท่านท่านก็บอกว่า ท่านต้องใช้พยาบาลผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ถึงสามคนถึงจะเริ่มทำบอลลูนได้ แต่ตอนนี้อยู่แค่สองคนอีกคนหนึ่งไปต่างจังหวัดนะครับก็ทำไม่ได้ผมก็เรียนท่านบอกว่า ขอร้องท่านเป็นการส่วนตัวว่าถ้าเกิดทำได้เนี่ยขอให้ท่านช่วยประสานนิดหนึ่งนะครับ ท่านก็ให้ความกรุณาครับท่านก็ เอ่อเงียบไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วท่านท่านก็แจ้งกลับมายังญาติคนไข้นะครับว่า พยาบาลผู้เชี่ยวชาญน่ะ เผอิญอีกคนหนึ่งตามได้แล้วครบสามคนแล้ว ก็จะมารับตัวไปได้นะครับแล้วก็คุณหมอชวลิตก็บอกว่า โรงพยาบาลเนี่ยเปิดเสมอนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็เลยประสานว่า ขอความกรุณาให้ช่วย ส่งรถ รถ พยาบาลด่วนมารับด้วยนะครับคุณหมอชวลิตท่านก็ให้ความกรุณานะครับท่านก็ มาเอารถมารับนะครับแล้วก็ คุณอาจารย์วิเชียรผมเนี่ยก็ได้ไปทำบอลลูนนะครับ คือถ้าฟังจากข้อมูลพยาบาลแล้วเนี่ยถ้าทางจะรอดโอกาสรอดเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่พอไปถึงเนี่ยถึงมือหมอหมอท่านก็ทำบอลลูนได้เส้นหนึ่งก่อนเส้นที่แย่ที่สุดนะครับ ก็ออกมาอาการก็ดีขึ้นนะครับตอนนี้ก็กลับมารักษาที่สปล.แล้วนะครับแล้วก็ รอคุณหมอก็ดูแลอย่างดีนะครับรอเวลาว่าถ้าเส้นที่สองที่สามเนี่ย สภาพดีขึ้นก็เดี๋ยวก็จะทำให้ใหม่นะครับแล้วก็ อาจารย์วิเชียรก็ เรียกว่าพ้นขีดอันตรายมานะครับอันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ หมอกีรตินะครับแล้วก็หมอชวลิตนะครับ เจ้าของโรงพยาบาลศรีสวรรค์นะครับคุณหมอสมยศนะครับผอ.ศักดิ์ชัยนะครับแล้วก็คณะพยาบาลทุกท่านนะครับที่ โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับที่ช่วยกันนะครับถือว่าได้ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งซึ่งแทบจะหมดหวังแล้วนะครับให้กลับมา มีชีวิตปกติได้เหมือนเดิมอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับ พอถึงเรื่องนี้ครับผมก็ รู้สึกว่าเออ โรงพยาบาลนครสวรรค์เราเนี่ยแม้จะเป็นเมืองใหญ่นะครับแต่พอถึงเวลาวิกฤตจริงๆเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆสถานที่ต่างๆเนี่ย ถ้าไม่รู้จักใครนะครับหรือไม่คุ้นกับใครเนี่ย โอกาสที่จะได้ใกล้มือหมอเนี่ยก็ลำบาก ก็เผอิญครับเมื่อ อาทิตย์ก่อนนะครับ ผม ได้มีโอกาสผมมีธุระแหละครับต้องคุยกับท่านคุณหมอโบเรศนะครับซึ่งเป็น สสจนะครับสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ เรียนกับท่านในเรื่องธุระแล้วก็เลยสอบถามท่านว่า เรื่อง ที่ดินของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์แห่งใหม่เนี่ย ไปถึงไหนแล้วนะครับ ท่านก็แจ้งว่า เรื่องผ่านในระดับพื้นที่แล้ว รออยู่แต่ผบ.ทบ.คือท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ที่จะเป็นคนเซ็นอนุมัติออกมานะครับซึ่ง ก็ไม่ได้ถึงท่านโดยตรงนะครับอยู่ที่รองรองหนึ่งซึ่งท่านรองผบ.เนี่ยหรือจะเป็นคนที่จะผ่านก่อนนะครับ ผมก็เรียนถามท่านว่า รองไหนบ้างนะครับเผื่อผมมีโอกาสได้ประสานงานก็จะได้ประสานงานกับหน่วยที่คนที่เกี่ยวข้อง จะได้เรื่องจะได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าอุทาหรณ์จากคุณ อาจารย์วิเชียรผมนี่แหละครับว่าเวลาไม่สบายแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้ไม่มีหมอที่พอเนี่ย ก็ชีวิตคนก็อยู่ในอันตราย ก็ ก็ ทราบก็ติดต่อก็ทราบทราบนะครับและเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็มีโอกาสไปพบ ท่าน ลุงกำนันสุเทพนี่แหละครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็เมื่อวานนี้ครับตอนสักสองทุ่มนะครับ ท่านผอ.ศักดิ์ชัยซึ่งเป็นผอ.โรงพยาบาลสรรพชารักษ์ก็ให้ความกรุณาโทรมาแจ้งผมนะครับบอกว่า มีข่าวดีนะครับผมถามว่าข่าวดีอะไรนะครับก็แจ้งบอกว่า ทางผบ.ทบ.เนี่ยคือท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ท่านได้มอบหมายให้รองผบ.ทบ.ท่านหนึ่งนะผมจำไม่ได้นะครับ ได้เซ็นในหนังสืออนุมัติ ที่ดินนะครับจำนวนประมาณเกือบสองร้อยไร่เนี่ยให้กับโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ในการสร้าง โรงพยาบาลศูนย์แห่งใหม่แล้วนะครับอันนี้ก็ เป็นข่าวดีที่สุดนะครับเพราะว่า แล้วผอ.ศักดิ์ชัยก็ได้แจ้งต่อนะครับบอกว่า ตัวงบประมาณที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ได้อนุมัติมาในปีห้าหก ห้าเจ็ดนะครับปีปัจจุบันเนี่ยครับ ก็ได้มีการอนุมัติมาแล้วและได้มีการ เปิดประมูลได้มีผู้รับเหมาเตรียมก่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ สรุปได้ชัดเจนที่สุดก็คือว่า ตอนนี้ เราก็จะได้โรงพยาบาล สวรรค์ประชารักษ์แห่งที่สองใหม่ ค่อนข้างแน่นอนแล้วครับ เพราะว่าที่ดินได้แล้วนะครับ งบประมาณได้แล้วมีผู้รับเหมาเตรียมก่อสร้างแล้วนะครับก็ นับหนึ่งจากวันนี้ไปอีกสักสองปี เราก็จะได้มีโรงพยาบาล แห่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ และโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลระดับศูนย์นะครับ จะให้บริการในหลายจังหวัดใกล้ๆเช่น ชัยนาท อุทัย ลพบุรีลพบุรีไม่ต้องครับเขามีอยู่แล้วนะครับแต่แถวรอบๆนี้ครับกำแพงเนี่ยครับ ซึ่ง สำคัญที่สุดครับก็จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ซึ่งมีหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะนะครับ เรื่องโรคหัวใจอย่างเงี้ยครับก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละครับ เรื่อง อาจจะเป็นเรื่องอื่นนะครับเรื่องมะเร็งเรื่องตับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีหมอเยอะขึ้น เตียงคนไข้ก็จะเยอะขึ้นนะครับ ไม่ต้องแออัดเหมือนในปัจจุบันนี้ ก็เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็จะถือโอกาสนี้ครับ วันนี้ จะขอใช้เวลา เล่าให้พวกเรานะครับพี่น้องทุกท่านได้ทราบนะครับว่า กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยครับ ผมต้องขอบคุณนะครับ ท่านผอ.ศักดิ์ชัยนะครับซึ่ง ท่านเป็นผอ.โรงพยาบาลที่เข้าใจนะครับ ในวัฒนธรรมของคนไทยนะครับ ท่านเข้าใจว่า เป้าหมายสำคัญที่สุดนะครับเพราะท่านประสานงานกับทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหารนะครับ ใครให้ท่านทำอะไร เพื่อจะให้มีโอกาสได้ มีโอกาสได้ ได้ ได้โรงพยาบาลแห่งใหม่เนี่ยท่านก็จะทำตลอดนะครับซึ่ง อันนี้ครับถือว่าเป็นความ ตั้งใจจริงๆของผอ.นะครับท่านเป็นตัวหลักในตัวหนึ่งซึ่งทำให้ โรงพยาบาลนั้นสามารถเกิดได้นะครับ ท่านที่สองที่ผมอยากจะ ขอบคุณก็คือ ท่านอดีตผบมทบสามสิบเอ็ดนะครับท่านธัญวัฒน์ปัญญานะครับ ท่านเองนั้น ตอนแรกท่านก็ไม่เห็นด้วยนะครับว่า ท่านจะเอาที่ตรงนี้ให้กับโรงพยาบาลนะครับ แต่เมื่อท่านได้ฟังเหตุผลนะครับของหลายๆฝ่าย ได้ฟังเหตุผลของ เอ่อความจำเป็นนะครับและท่านก็เป็นคนนครสวรรค์นี่แหละครับ ท่านเห็นว่าตอนน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่นั้นคนไข้ลำบากขนาดไหนนะครับในการที่จะอพยพออกจากในเมืองออกมา ท่านก็ได้ในที่สุดท่านก็ได้ตัดสินใจนะครับมอบ อนุมัตินะครับเห็นด้วยในหลักการขั้นต้นนะครับที่ต้องเริ่มที่ตรงนี้ครับ ท่านก็อนุมัติที่จะให้ที่ กับโรงพยาบาลในการสร้าง โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับให้ที่ทหารนะครับ นี่คือท่านที่สองที่ผมอยากจะขอบคุณนะครับ ท่านที่สามนะครับท่าน ท่านแม่ทัพภาคที่สามครับท่านปรีชาผมจำยศท่านไม่ได้ต้องขอโทษผมเป็นพลเรือนนะครับ ซึ่งเป็นน้องชายของ ท่าน ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ท่านเป็นแม่ทัพภาคที่สามซึ่งท่านได้อนุมัติใน ในการให้ใช้พื้นที่ได้ซึ่งถ้าไม่มีท่านอนุมัติเนี่ยครับ ก็จะไม่ผ่านเข้าไปถึงส่วนกลางได้นะครับ นะครับท่านที่สี่นะครับ ผมขออนุญาตขอบคุณตรงนี้ครับ คือท่าน ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งท่านได้ กำชับมายังท่านแม่ทัพภาคที่สามนะครับว่า ให้ อนุญาตให้โรงพยาบาลใช้สถานที่ในการสร้างโรงพยาบาลได้นะครับ ให้ทหารนะครับ และท่านที่ห้านะครับไม่เอ่ยก็ต้องถือโอกาสเอ่ยตรงนี้นะครับ คือท่านสุเทพเทือกสุบรรณครับ ท่านสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ตอนที่เกิดภาวะวิกฤตที่สุด ช่วงที่ ที่ดินจะได้ไม่ได้เนี่ยครับผมเองเนี่ยครับได้รับ การติดต่อจากผอ.ศักดิ์ชัยนะครับว่า โอกาสได้มันลิบหลี่เต็มทนนะครับคนที่จะทำให้ ที่ดิน นั้นได้ได้มาแน่ๆเนี่ยมีอยู่คนเดียวคือท่านประยุทธ์จันทร์โอชา ตอนนั้นท่านสุเทพหรือลุงกำนันสุเทพเนี่ยครับ ยังเป็นสสอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ อยู่ร่วมกันกับพวกผมเนี่ยแหละครับ ผมก็ถือโอกาสนำเรื่องที่ท่านผอ.สรุปไว้นะครับ ไปเรียนท่านว่า ท่านสุเทพครับ ผมอยากให้ท่านช่วยบอกท่านประยุทธ์ด้วยครับว่า ชาวนครสวรรค์อยากได้ โรงพยาบาลแห่งนี้มากนะครับ ซึ่งท่าน สุเทพในฐานะที่เคยทำงานร่วมกันสมัยตอนเป็นรัฐบาลมาก่อนนะครับดูแลเรื่องความมั่นคง ปีห้าสอง ห้าสาม ท่านก็นำเรื่องนี้ไปเรียนกับท่านประยุทธ์จันทร์โอชา และท่านประยุทธ์ก็เลยส่งสัญญาณกลับมาว่าให้ มีการอนุมัติที่ดินทหารผืนนี้นะครับ ครับอันนั้นก็คือท่านที่ห้านะครับ แล้ว สุดท้ายก็คืออ๋ออีกท่านหนึ่งที่ผมลืมนะครับ ไม่พูดไม่ได้คุณหมอบัวเรศนะครับซึ่งเป็นสาธารณสุขจังหวัด ท่านนี้ก็เป็นกำลังสำคัญครับ ให้ไปคุยตรงไหนให้ประสานยังไง ผมจะขอร้องยังไงให้ส่งจดหมายซ้ำแล้วซ้ำเล่าท่านก็ไม่เคยบ่นนะครับนัดท่านไปหาบุคคล ที่กรุงเทพตอนหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าท่านก็ไปครับ ท่านท่านทำได้เสมอครับเพื่อเพื่อคนนครสวรรค์ แล้วก็อีกอีกหลายๆท่านนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาพูดตรงนี้แล้วก็ขออนุญาตบอกให้พวกเราได้ภูมิใจครับก็คือ นี่เป็นผลงาน แรกนะครับที่สสนครสวรรค์เนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับในขณะนั้นเนี่ย คือเจ็ดคนเนี่ยได้ร่วมกันผลักดันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านสสสัญชัยวงศ์สุนทรนะครับ ซึ่งเป็นสสพรรคเพื่อไทยอยู่ครับอยู่ในเขตบรรพตนะครับ ท่านวราพรนะครับ ตั้งภากรนะครับซึ่งตอนนั้นท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยนะครับ ท่านนุกูลแสงสิรินะครับ ท่านทายาทนะครับ แล้วก็ท่านกำนัน กำนันอุ๊ดนะครับ ประสาทตันประเสริฐนะครับ แล้วก็ มีผมด้วยอยู่ในนั้นด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็ได้ร่วมกัน ทำจดหมายฉบับหนึ่งนะครับเซ็นนะครับแล้วก็ แจ้งไปถึงท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขในตอนนั้นคือท่านวิทยา บุรณศิรินะครับ ก็ แจ้งท่านว่าพวกเราต้องการงบส่วนนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ครับก็เป็น เป็นหลักข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้ทางสำนักงบประมาณนั้นแล้วก็ท่านรัฐมนตรีนั้นรู้สึกเอ่อ เห็นถึงความสำคัญนะครับ และอีกท่านหนึ่งครับ ท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับซึ่งท่านเป็น รัฐมนตรี สมัยที่งบประมาณล่าสุดนี่แหละครับ ท่านเป็นแค่แปดเดือนนะครับแต่ท่านมานครสวรรค์ในช่วงสงกรานต์ช่วงช่วงตรุษจีนนะครับประมาณ ปีใหม่มกราคมกุมภาที่ก่อนที่จะอนุมัติงบประมาณ ท่านมาเยี่ยมโรงโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ แล้วท่านก็เห็นว่า โรงพยาบาลเนี่ยลำบากจริงๆนะครับคนไข้ล้นไปหมด ท่านก็บอกว่าท่านมุ่งมั่นที่จะ ที่จะหาที่แล้วก็จัดงบประมาณให้นะครับซึ่งอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณด้วยครับ แล้วก็ย้อนสุดท้ายไปก็คือ ในสมัยของท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณกรณ์จาติกวานิช คุณวิทยาแก้วพระใดนะครับ ทั้งสามท่านเนี่ย ได้อนุมัติในหลักการขั้นต้นนะครับตอนอยู่ในงบไทยเข้มแข็งสมัย ที่นายกอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ปีประมาณงบประมาณห้าหนึ่งนะครับห้าสองนี่ครับ อนุมัติมาแล้วนะครับแต่ตอนนั้นเป็นการสร้างโรงพยาบาลที่ที่เดิมนะครับไม่มีที่ใหม่ แต่ปรากฏว่าตอนนั้นงบประมาณตกไปเพราะว่า มันมีเรื่องร้องเรียนในกระทรวงสาธารณสุขและท่านวิทยาท่านก็ไม่ได้ลาออกนะครับแล้วงบต่างๆที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่ อนุมัติไปแล้วก็ถูกระงับไปนะครับมีการสอบกันว่ามีการทุจริตแต่สุดท้ายผลการสอบออกมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ก็หมดไป ครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมา เล่าให้ฟังแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนนะครับที่ ต่อไปเนี้ยจะได้มีโรงพยาบาลศูนย์นะครับเวลาเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยจะได้อุ่นใจนะครับว่า มี อย่างน้อยก็มีโรงพยาบาลดีๆมีหมอดีๆอยู่ใกล้ๆ โอกาสรอดก็จะเยอะขึ้นนะครับโอกาสที่จะหายเป็นปกติก็จะเยอะขึ้น แล้วก็อันนี้ก็เป็นความร่วมมือของทุกคนนะครับในจังหวัดนครสวรรค์ครับ ครับอันนี้ก็ผมขออนุญาต บอกตรงนี้ครับผมตั้งแต่ผมเป็นสสมา หกปีนะครับ ผมรู้สึกดีใจมากก็คือเมื่อวานนี้ตอนที่ท่านผอ.ศักดิ์ชัยโทรมาแจ้ง เพราะอย่างน้อย พวกท่านเลือกผมเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ผมเองก็ตั้งใจที่จะทำงานให้ดีที่สุดนะครับ และอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความพยายามที่ผมได้ผลักดันมาโดยตลอดนะครับ แต่อย่างที่ผมกล่าวมาครับ ตัวผมคนเดียวทำไม่ได้หรอกครับ บุคคลทั้งหมดที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยแหละครับเป็นผู้ที่ร่วมกันนะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าบุญกุศลอะไรที่จะเกิดจากการทำให้เกิดโรงพยาบาลทำให้คนไข้ได้มีโอกาสรักษาและหายเนี่ยก็ขอให้ทุกคนได้รับร่วมกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับมาพูดในวันนี้ครับ ก็จะพูดอีกหลายเรื่องนะครับ จะพูดเรื่องการเมืองก็เวลาก็ไม่พอซะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปร่วมงาน ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ไปงานบุญอีกหลายๆงานนะครับก็ขออนุญาต ลาก่อนนะครับไป ทำงานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีโอกาสก็จะมาพูดมาพบมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับว่าเป็นอย่างไร ก่อนจบเอาสักนิดนึงนะครับสองนาทีนะครับเพราะรับปากไปแล้ว เรื่องทางการเมืองในกรุงเทพนะครับผมคิดว่า ขนาดนี้เนี่ย ค่อนข้างถ้าเป็น มวยก็ เข้ายกที่ห้าแล้วครับ ต่อยนับคะแนนกันมาสองฝ่ายนะครับ ถ้าดูจากคะแนนแล้วเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับว่าฝ่ายรัฐบาลนั้น ชนะหรือเป็นยังไงนะครับฝ่ายที่ต่อต้านชนะหรือเป็นยังไงก็ท่านก็ดูเอาเองได้แต่ผมอยากจะเกริ่นนิดเดียวว่าทุกอย่างกำลังจะจบ ภายในเดือนนี้แหละครับผมว่าไม่เกินก่อนสงกรานต์เราคงได้ฉลองกันนะครับประเทศน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ พี่น้องชาวนาน่าจะได้เงินกันทุกคนนะครับนะครับเงินข้าวที่เอาไปจำนำไว้ สี่ห้า เดือนแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวจะได้เอามาใช้กันนะครับแล้วจะได้เอาเงินไปทำ ปลูกข้าวกันใหม่เพื่อจะทำหากินกันต่อไปครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีทุกคนครับขอบคุณครับ
เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริญ